Mama. No, rasa kriyak ni. Hmm. Kenapa fan hak pula ni? Allah. Tak dulu tak dah. Main fan baru tak hak pula. Ah. Ya dah, ya dah, ya dah nak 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 selak ni. Dia dia dia. Dia dia. Oh, segar solo, segar segar. Masih masih saya, masih saya. Masih.
เดี๋ยวนะคะ หมอรู้ ทุกคนยังไม่รู้ เดี๋ยวหมอจะอธิบายให้ค่ะ ที่เขาถูกแฟนเขาทิ้ง เพราะเขาไม่รักตัวเอง เหมือนกับสถานการณ์โควิดตอนนี้ เราต้องรักตัวเอง เซฟตัวเอง หมั่นล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง งดรวมตัว เก็บตัวอยู่บ้านเมื่อรู้สึกไม่สบาย หากมีไข้ ไอ หรือหายใจลำบาก ควรไปพบแพทย์ใกล้บ้านคุณ เมื่อเรารักตัวเอง คนรอบข้างก็จะรักคุณ